สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้บรรยากาศยามมื้อเช้านะคะหมอกลงพี่น้องจ๋าแต่ว่าตอนนี้เริ่มจางๆแล้วจ้ะทุ่งนาเขานาบ้านเขียวขจีพี่น้องคะบรรยากาศดีแห้งเย็นสบายยามมื้อเช้าพี่น้องเสียงนกเสียงกานะคะ โอ้ยเย็นเขียวตาดีแห้งพี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าบ้าน มีต้นกล้วยอยู่หน้าบ้านสองต้นพี่น้อง แล้วก็หน้าบ้านตรงนั้นนะคะพ่อกับแม่เพิ่นกำลังแพ็คของเตรียมส่งให้พี่ให้น้องนะคะสำหรับพี่น้องที่สนใจอยากให้เป็นฝ้ากระนะคะ จุดด่างดำสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เด้อพี่น้องคะพ่อกับแม่ก็เฮ็ดซอยทุกเช้าจ้ะบรรยากาศยามมื้อเช้าเฮาจะแพ็คของแบบนี้ละพี่น้องจ้ะทุกเช้าเลยนะคะ อันนี้หมูตุ๋นนะคะ น้องหมูตุ๋น นะคะเฒ่าแล้วพี่น้องมานะคะ นี่ละจ้ะ
นี่
สวัสดีจ้
ครับ
ครับ
า
ครับสวัสดีครับกลับมาพบพ่อเฮาสามคน
กับ ในช่อง
แอ๋วชวนกินแซ่บนัว
อืมแบบนัว
อ่าครับมื้อนี้เฮามาสามคนพี่น้องค่ะแม่แอ๋วน้องเติ้นแล้วก็พ่อม่นนะคะมื้อนี้มื้อนี้เพิ่นอยากมาแจมนำกินเผ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องปกติ เอ้าลุยเลยน้องเติ้น
มาเด้อมาเด้อ อืม
บ่ได้เฮ็ดเพื่อที่แรกเพิ่นว่าเพิ่นสิไปหาเล่น เอ้า
เอาอยู่บ่ลูก
เอา
อยากกินขนมจีนบ่เอานี่นี่ <laughs> มาเด้อมาเด้อ
ใส่มือคือแม่มันแซ่บ
อืม โอ้สิห่อผัก
อืม
พอทางตำเพชรอยู่เลย
เอา
เอาเผ็ดดอกเติ้นกินได้ มือหยิบเลยลูก
มือหยิบไปแล้ว อืม
อืมอันนี้เอาพอละเดี๋ยวคำไง
อืม
อืม
กุ้งไหม
อ๋อใส่กุ้งน้ำเอา เป็นตัวไปเลย
ใหญ่โพด
เงี้ยผมบ่
น่ะ อืมอ้ามเลยเป็นไง
เด้อพี่น้องเด้อ
อืมม่วนผักไหมอ้ำอยู่ไป
อืม อืมนะ แซ่บๆน้ำเตือนนะครับนะ
อืม
อืม
เห็นบ่ แม่ไม่ได้เอาตังค์มาให้น้องเติ้นนั่ง
<laughs> มาแล้วตั้งมา คือเก่าเด้อพี่น้องผู้ใดอยากขาวอยากสวยอยากใส หน้ามีฝ้า รอยดำจุดด่างแดง อืมทักเข้ามาสอบถามได้เด้อพี่น้องเด้อ ทางเพจ Facebook แอ๋วชวนกินแซ่บนัว
บ่มีปัญหาเรื่องสิวเรื่องฝ้าแต่ว่าหน้าหมองคล้ำพี่น้องค่ะอยากลองใช้ใช้ได้จ้ะบ่จำเป็นต้องเป็นฝ้า
ยังไงลูก เอาอีกบ่พอใส่ฮะ
อืม อืมให้เอาแล้ว
ให้ลูกเฮ็ดเอาเลยบ่
มันแซ่บ
อืม ลูกชายอยากออกกล้องนำเลย <laughs> เบิดละน้ำมัน
เพชรก็ชอบกินลูก
อืม
โอเค ไปเพชรก็ไปเล่นกับยาไปลูกไป
หืม อืมไป
เดี๋ยวเสียท้อง บายบายไป บายบายสวัสดีครับยัง
ไม่ไหวแล้ว
บอกเลยว่ามันเผ็ด
สอนมาจาก ลูกชาย เผ็ดเผ็ดเผ็ด เด้อมาเด้อ
ไปเล่นน้ำยาไปลูกไป
อืม กินน้ำอัดลมไป
บรรยากาศด้านหลังคือแบบ ไร่นาพี่น้อง ข้าวกำลังเขียวจ้ะ บ่แม่นเดือนนี้มั้งสิออกรวง
อืม เริ่มออกห่วงแล้ว
อืม บางหม้องบางบ่อนเกี่ยวแล้วเด้อ ขี่กายไปทางเดชพี่น้อง อำเภอเดชอุดมนะคะ บางหม้องเพิ่นเริ่มเกี่ยวแล้ว
อืม
แม่เบิ้ง ตัวจะเศร้าเผ็ด
อืม อืม
ไก่ก็ได้เนาะ
คือแต่ว่ามันเป็นอันรุ่นเลี้ยงไว้ดอกติ
อืมปูจ้ะ
อ่ะ
ไก่คนละเหี้ยม
อันแม่เศร้าเผ็ดเลยแม่เบิ้ง
อืม อืมไปเอาน้ำไป น้ำในตู้เย็นครับ
เบิ้งเบิ้งน้ำก่อน เบิ้งน้ำก่อน
อืม
นี่น้ำ เบิ้ง
ครับ ไป เพิ่นบ่เคยกินเผ็ดพี่น้อง ย่องจะมานั่งนำพ่อกับแม่
อื้อหือ กากหมูก็แข็งเกิน
<laughs>
แข็งฟันจะหัก ฝนตกคุมื้อพี่น้องอยู่นี่ ตกพอรินๆจืดๆนี่ล่ะพอไปไสยาก
ถ้าแม่นช่วงเกี่ยวข้าวก็ตกห้ำข้าวแล้วติ พอแต่เก็บข้าวบ่ได้ อื้อหือ อืมนะ เหมือนบ่พี่น้อง
อืม
มันขึ้นแล้วนะ
แข็งแข็ง
อืมกินบ่ได้หมูกรอบ ทางผล
ซื้อข้าวเจ้ามาเป็นถุงถุงละยี่สิบบาท
กรอบเกินติ
กรอบหนึ่งเจ้าที่ฮัก
อืมหวานดี ซีดแห้งไปนะ <laughs>
เส้นนมเส้นบ่ล่ะ
อืม
มันขาด
เหนียวนุ่มอยู่ขาดไว้
อันนี้เขาตำใส่กุ้งฮ้อนๆเลย
อืม อ่าตอนตำกุ้งมันห่อนไหมครับ เสียงมังกระโพกเริ่มมา <laughs>
ใกล้ออกพรรษาบางคนก็เริ่มเล่นก่อนแล้วติ
อืม
<laughs> เด็กน้อยก็ได้
บ่ได้ท่ามื้อท่าเว็นหรอกติ จุดก่อนโลด
โอ้
อยู่ทุ่งอยู่ท่า บรรยากาศดีแรงเลยพี่น้อง
เดี๋ยวลองไปถ่ายเซิร์ชเบิ่งเนี่ย
อืม
โอ้ยต้องถ่ายวิวยามมื้อเช้าให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ ตื่นมาเช้าๆแหมเนาะ
คักเนาะ
เจ้าเด้
<laughs>
อิหยังกัดนี่เห็นแต่มื้อวานละ
บ่รู้คือกัน
นี่
บ่
เออขมับนี่เห็นแต่มื้อวานแล้วขี่รถมาน่ะ ยุง นี่ก็กัดแก้มนี่ยุงเหรอ
อืมสงสัย อืม
ยุงกัดแก้มกัดหยัง
พ่อยังเกิดมาเนี่ย
เกือบยัง
ปวดแรงแท้
เอาเลยลูก
เอ๊ะ เร็วผิด
ถ่ายอยู่หน้าเรือนพี่น้อง
อืม
เนี่ยกำลังมีเสียงรถ <laughs>
โดนโดนสิมีมาคันหนึ่ง อืมเอาล่ะเนาะ เพราะเมียบ่ไหวละเผ็ด
หืม
แซ่บอยู่เผ็ด
นี่มา
อืม
อืมแซ่บครับพี่น้องอย่ามันเหมือดก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวส่งเหมือดอะ
นั่นล่ะค่ะ
มื้อหน้าแก้ตัวไหม
บรรยากาศอยู่นี่ไทยนั่งมุมใดก็เขียวขจีพี่น้องคะมีแต่ธรรมชาตินะคะ
อืม
ไปทางปงกระทงเขาทางนี้ก็ไร่มันนะคะรอบเรือนก็คือ แบบมีแต่ธรรมชาติเบิดเลยอ่ะสำหรับมื้อนี้นะคะเราสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว
ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ